สวัสดีค่ะ วันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะคะ จะอยากให้ทุกคนเนาะตั้งสตินิดนึง วันนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะรายงานตัวอัปเดตพื้นที่ของตัวเอง เพราะว่าถือเป็นสัญญาณอันตรายของประเทศไทยนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียว เพราะว่า เอ่อ เรามีสึนามิเนาะอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ ถ้าน้ำมันมาจากสึนามิฝั่ง阿拉สกาจริงนะคะ จะมาถึงประเทศไทย สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมง ถ้าเขาเกิดสึนามิขึ้นมาจริงนะคะ แล้วก็ภูเขาไฟชิโนบุงนะคะ ก็ปะทุเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่ได้ไกลจาก สงขลาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เราต้องเตรียมรับน้ำนะคะ ประเทศไทยน้ำท่วมแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนอัปเดตพื้นที่ตัวเอง รายงานตัวตลอดเวลา เติมน้ำมันรถให้เต็มถัง เตรียมมือถือที่ชาร์จแบตนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง ไม่ต้องเชื่อเจนะคะ ดูสัญชาตญาณสัตว์ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลนะคะ ขับรถไปที่ที่สูงให้ให้มากที่สุด คนที่อยู่ชายฝั่งทะเลให้ออกจากทะเลนะคะ ไปจังหวัดที่อาจจะเป็นภาคกลางที่ไม่ใช่ทะเลนะคะ เพราะว่าตอนนี้สัญญาณสึนามิเตือนขึ้นมาแล้วเนาะ เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ